Justin Bieber ประกาศข่าวดี Hailey Bieber ตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว เห็นกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ล่าสุด Justin Bieber กำลังจะเป็นพ่อคนแล้วครับ โดยเจ้าตัวประกาศข่าวดีด้วยตัวเองว่าภรรยา Hailey Bieber ได้ตั้งท้องลูกคนแรกแล้วครับ ขณะที่ตัวแทนของ Hailey Bieber เองก็ยืนยันว่าข่าวดีที่ว่าเป็นความจริงครับ โดย Hailey Bieber และ Justin Bieber สมรสกันมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ นับจนถึงปัจจุบันก็คือประมาณ 6 ปีแล้วครับ โดยทั้งคู่ได้โพสต์ Instagram เป็นคลิปแล้วก็เป็นรูปเดียวกันครับ โดยเป็นภาพที่ทั้งคู่ถ่ายจากทุ่งนาแห่งหนึ่ง Hailey Bieber สวมชุดสีขาวและ Justin Bieber แต่งตัวสบายๆเป็นพิธีคล้ายๆกับการกล่าวคำสาบานครับพร้อมกับมีการเผยให้เห็นครรภ์ของ Hailey Bieber ว่าค่อนข้างจะโตขึ้นมาบ้างแล้ว และมีภาพที่ทั้งคู่จับไปที่ท้องของ Hailey Bieber ด้วยกันครับหลังจากที่ทั้งคู่โพสต์ไปนะครับทางสเตฟานบอลวินนะครับพ่อตาของ Justin Bieber ก็ได้ร่วมเขียนข้อความแสดงความยินดีพร้อมกับอวยพรให้กับทั้งคู่อีกด้วยครับโดยหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะครับก็มีตัวแทนฝั่งของ Hailey Bieber ออกมาคอนเฟิร์มกับสื่ออย่าง People ว่า Hailey Bieber ตั้งครรภ์มาได้ 6 เดือนแล้วครับ ข่าวรายงานว่าไฮลี่และ Justin Bieber เตรียมพร้อมจะเป็นพ่อกับแม่มาสักพักแล้วครับ ถึงขั้นมีการตั้งชื่อลูกเอาไว้ในใจด้วยแล้วครับ และเตรียมตัวทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุด คนใกล้ชิดกับครอบครัวบอกว่า Justin Bieber อยากจะมีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนครับ ทั้งคู่ตกแต่งบ้านเตรียมห้อง เตรียมอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการเลี้ยงลูกเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ นอกจากนั้นคุณแม่ของ Justin Bieber ยังได้อัปเดตว่า Hailey Bieber ไม่ได้ท้องลูกแฝดอย่างที่หลายๆ คนสงสัยแต่อย่างใดครับ และคุณแม่เองก็ยังไปเขียนคอมเมนต์แสดงความยินดีกับสเตฟานบอลวินที่กำลังจะได้เป็นคุณตา และบอกว่าเรากำลังจะมีหลานน่ารักน่ารักให้อุ้มแล้ว